ดีได้ได้
บรรยากาศครับกำลังจะเข้าสู่การชกในยกที่สามเอาชมภาพช้าก่อนคุณสมมาตรยกสอง
ครับ ดูภาพช้านะครับ ในยกที่สอง แม่เรือนแพโดนครับ นักลงทุนตัวยงครับหลักหายดูมุดเข้าหาสวมหมวกกันน็อกแล้วแล้วก็เข้าไปโอ้โหนี่
อืมอีคิวซังแบบนี้นะเนน้อยเจ้าปัญญาถ้าสี่ห้าเก็บก็ไม่ได้มีปัญหานะคุณสมมาตรมวยแบบนี้ครับถือว่าเป็นบอร์ด
<laughs> เนี่ยเนี่ย มีปัญหาแน่นอน ครับ
บี โอ ไอ ที่ต้องการตัวเลยคณะกรรมการส่งเสริมการลงทุนแห่งประเทศไทยตัวจริงเลยแบบนี้
ครับ ลงทุนลงทุน เนี่ยนี่ลง
ต้องดูครับไฮไลท์ของหลักหายนั้นน่าจะอยู่ที่ยกที่สี่กับยกที่ห้า
ครับ นะ
ยกต่อไปยกที่ยกที่เท่าไหร่นี่เรายังจำไม่ได้เพราะนั้นเราต้องดูเราเจอเป็นคนบอกป้า
นะ
ก็ถือว่าเป็นสีสันอีกรูป
ครับ
ใช่
แบบหนึ่งครับของมวยทีวีไอทีวีทีวีเสรีครับ
ครับ อืม
นี่ครับหลักหายที่เป็นเด็กมาจากเชียงรายนะ
นี่หลักหาย
ใช่
เป็นเด็กเชียงราย
แม่ศีรษะนั้นยังไม่พ้นเชือกขอบเส้นแรกแม่ดูตอนนี้แฟนมวย
ฮะ
หันไปเชียร์มวยนิดเดียวตอนนี้จับกลุ่มคุยกันแล้วว่า
อ่า
บนล็อกนู่นมาแล้วครับยกที่เท่าไหร่ตอนนี้ทราบแล้วครับยกที่สามกำลังจะเริ่มขึ้นแล้วเสียงเพลงขึ้นแล้วครับ
มาแล้ว
แฟนมวยภายในสนามก็โอ้โหเฮฮาปาร์ตี้ครับสนุกสนาน
ยกที่สามกำลัง อ่า
นี่นะ
ของมักของมัก
นี่ครับ อีกรูปแบบหนึ่งครับของมวยทีวีไอทีวีทีวีเสรีครับ
ครับ
ยกที่สามครับชัดเจน มาดูลุ้นความโหดกันต่อบนเวทีครับของมวยคู่แรกในวันนี้หลักหายสพนาเจือเพชรเรือนแพเกียรติชาญสิงห์
อืมยกที่สามมาคุณสมมาตร
ครับ ยกที่
หลักหายคงจะต้องเปิดเกมบุกต่อเหมือนเดิมนะ
เหมือนเดิมอ่ะเพราะว่าเป็นนักลงทุนอยู่แล้ว
ครับ
ลงทุนตั้งแต่ต้นๆเลยนะนี่จอมลงทุนจริงๆโอ้โหโดนเป็นชุดครับ แต่ว่าชื่นชื่อว่าหลักหาย เรียกว่าลงนั้นแหมยากครับ หาตัวที่จะเอาเขาลงนี่ยากวันนี้มาเจอเจ้าเก่า
อืม วันนี้ช่วงตอนขึ้นไปไหว้ครูครับหลักหายนี่สวมหลวงพ่อเงินวัดบางคลานด้วยครับนะรองศาสตราจารย์พันตำรวจพนาเจือเพชรกิจสารราชนี่เป็นคนที่ชอบพระเป็นชีวิตจิตใจอยู่แล้วนี่เดินบวกแล้ว
นะ อ๋อ ครับ ก็ นะ
ไม่ยอมด้วยนะ
ครับไม่มีเรื่องการ
เรือนแพว่ายังไงครับย้ำแค้นได้หรือเปล่า
เรื่องแรกนี่หลักหายชอบมาก
อืม
ขอให้แลกนะครับ แกชอบแลกอยู่แล้ว
กลัวจะไม่แลก
แหมแหมแล้วตอนนี้เป็นดาราทีวีนะออกทีวีบ่อยด้วย
อ่า เป็นพรีเซนเตอร์
น่ะ
<laughs> นะพีเตอร์ดังนะ
ดังแล้วครับคุณเปิ้ล นาครนี่แม่เข้ามาถ่ายทำถึงที่งานราชดำเนินเลยวันนั้น
ไม่ ทำท่าจะสะสมอีกแล้วครับทางด้านหลักหายหมัดเท้าเข่าศอกข้าขอรับไว้แต่เพียงผู้เดียวตนนี่รับตลอดส่วนมากต้นๆแล้วจะกินอาวุธคู่ต่อสู้ได้อิ่มครับ อิ่มขนาดต้องเกาะเรียกว่าเกาะแกะขอกางเกงนี่คือหลักหายแต่ถ้าคู่ต่อสู้ยุบเมื่อไหร่ช็อตเมื่อไหร่ก็เรียบร้อยทันที นี่ความมันยังโอ้โหแทงซ้ายเข้าไปลูกนี้ครับเต็มเต็ม มาดูครับ เกมยังคงเป็นฝ่ายลงทุนครับแข้งซ้ายเป็นใบเบิกทางดูที่วงในจับเกณฑ์เน้นติดแทงด้วยเข่าขวา
แม่แค่ยกเข่าครับปลายคางของหลักหายเลย
ครับ
ดูเหมือนชกง่ายนะครับสำหรับเรือนแพแต่เวลาโดนอาวุธหลักหายไปนั้นต้องบอกเลยนะครับว่าเจ็บหลักหายนั้นกระดูกนี่แกร่งแข็งแกร่งโดยเฉพาะเลยนอกจากสนับสนุนมวยยักษ์อนุรักษ์มวยใหญ่มวยหลักหายนี่ก็ต้อง
ต้องอนุรักษ์ฮะ
ต้องอนุรักษ์ไว้ด้วยนะ
ต้องอนุรักษ์กฎนะเตี้ยที่สุด
อืมเตี้ยที่สุดในโลกแล้ว
มวยเตี้ยเราก็ต้องอนุรักษ์ หาดูไม่ได้ง่ายๆครับมาดูแล้วท่านผู้ชมเชือกเส้นสามยังไม่ถึงดี
ใช่ ศีรษะโอ้โหแล้วอาวุธนี่หนักเรือนแพว่ายังไงครับต้านอยู่หรือเปล่าในวันนี้
<laughs> อ่า อ่า อ่า
นี่เป็นการชกในยกที่สามต่อไปยังไม่มีการหลงยกครับเรามีพนักงานบอกป้ายโดยตลอดตอนนี้
มา โอ้โห ใช่ แล้วก็
มา
แฟนๆก็คอยจ้องดูยกของเราด้วยเมื่อไหร่จะถึงออกมาสักทียกที่สาม
ดูครับ เดินสะสมเยอะเหลือเกินครับทางด้าน หลักหายแข้งซ้าย วันนี้เกมของทางด้าน เรือนแพนี่ดูว่าจะไม่ตกใจครับ คอยรอคอยดักคอยแทง เอาเน้นที่หมัด งัดโอ้เอาว่าไงหน้าแงหน้าหงายเจอเหมือนกันครับ
อืมแม่มวยตัวนี้ครับเรือนแพเกียรติชาญสิงห์อาวุธเยอะกว่าโบวี่นะ
ครับ
แม่วันนี้มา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 เป็นชุดเลย
ค่ายเดียวกัน อ่าอยู่ค่ายเดียวกัน
อืม
ต่อยสไตล์เดียวกันนะคล้ายๆกันแต่ว่าคนที่เจอหลักหายแล้วเดินลำบาก
ใช่เดินลำบาก
เกียร์เกียร์ถอยหลังก็ออกไป
หลักหายนี่ดันก่อนเลยครับดันเพื่อจะชิงเป็นฝ่ายเดินถอยหลังไม่ได้ด้วยครับหลักหาย
อ่า ดันก่อนนะ ครับ
นี่ยังอยู่การชกในยกที่สามนะครับวันนี้ยังมีมวยรอบจาด้าผ่าโลกครั้งที่แปดเหมือนเดิม
มา
หมดยกที่สาม
มามีของแถมนิดหน่อย